สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ นะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านมาพูดมาไกด์รายดวงชะตาโดยภาพรวมนะครับย้ำว่าโดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งของชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนเนี่ยนะครับคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่สิบสี่มีนาคมถึงวันที่สิบสามเมษายนนี่นะครับว่าดวงของท่านใน ช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดนี่นะครับซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน ในวันที่หนึ่งดาวเกตย้ายเข้าราศีกัน วันที่หกดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพฤษภ วันที่สิบห้าดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีพฤษภนะครับและวันที่สามสิบเอ็ด ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีเมถุน ซึ่งดาวที่ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีก็คือดาวเสาร์และในวันที่หกถึงวันที่สามสิบพฤษภา ดาวศุกร์ก็ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นเดียวกัน ส่วนดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวราหูซึ่งดาวที่มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในลักษณะนี้ จะส่งผลต่อชาวราศีมีนยังไงนั้นเรามาพูดมาคุยกันนะครับ ซึ่งดวงชะตาของชาวราศีมีนนะครับประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีช่วงนี้ก็จรไปทับภพวินาศส่งผลให้ ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคนชอบเก็บเนื้อเก็บตัวมีโลกส่วนตัวสูงบางครั้งก็อาจจะได้กักตัวกันเลยทีเดียวนะครับเป็นคนที่ชอบทำการทำงานอยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะการให้คำปรึกษาการวางแผนอะไรพวกนี้นะครับจะ เป็นในลักษณะนี้หรือได้พบได้เจอนะครับความลับหรือมีความลับที่ชาวราศีมีนไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ นะครับไม่สามารถที่จะพูดให้ใครฟังได้และในช่วงนี้ชาวราศีมีนนะครับมักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดา นะครับ อารักษ์ต่างๆนะครับคอยปกปักรักษาคุ้มครอง บางครั้ง นะบางครั้งความฝัน หรือสิ่งต่างๆที่ท่านได้พบได้เจอ มันอาจจะเป็นลางบอกเหตุล่วงหน้าให้กับท่านก็ได้นะครับในช่วงเดือนนี้ ซึ่งดวง นะครับ ในด้านการเงิน ดวงการเงินนี่นะครับของชาวราศีมีนดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอังคารเนี่ยนะครับก็ไปสถิตในภพพันธุในราศีเมถุนและในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนะครับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริก็มาสถิตในภพการเงินร่วมกับดาวศุกร์นี่นะครับมากุมภพการเงินของท่านเพราะฉะนั้นจะส่งผลให้การเงินของชาวราศีมีนนะครับมันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคนะ มีในเรื่องการเงินที่เพิ่มเข้ามานะครับหรือท่านในช่วงนี้ไปกู้หนี้ยืมสินไปกู้เงินต่างๆนะครับในช่วงต้นเดือนมาถึงกลางเดือนนี่นะครับอาจจะทำให้หนี้สินที่ท่านไปหยิบไปยืมมามันบานปลายเพราะท่านไม่สามารถที่จะ ไปปลดชำระหนี้ นะครับได้ตามที่เขากำหนด นอกจากนี้นะครับการเงินรายได้ที่เข้ามาของชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็อาจจะลดน้อยถอยลงนะครับรายได้ไม่พอกับรายจ่ายที่เพิ่มเข้ามานะครับและในช่วงนี้ ก็ต้องบอกเลยก็ต้องบอกเลยว่ารายรับรายจ่ายเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่สมดุลกัน วัดจะส่งผลให้ชาวราศีมีนนะครับในช่วงนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องการเงินพอสมควร นะครับแต่มันก็มีสิ่งที่มาช่วยเหลือมา support อยู่นะครับเพราะว่าในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยอะไรพวกนี้ ชาวราศีมีนก็สามารถที่จะไปแปรเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนะครับให้มาเป็นเงินเป็นทองนะครับเพื่อจะมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไปได้นอกจากนี้นะครับชาวราศีมีนก็มักจะได้รับความช่วยเหลือนะครับจากพ่อแม่ นะครับหรือจากทางบ้านจากผู้ปกครองนี่แหละมาให้ความช่วยเหลือในด้านการเงินให้กับท่านนะครับส่วนคนที่ประกอบอาชีพในเรื่องของที่ดินที่อยู่อาศัยและอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนี่นะครับยานพาหนะต่างๆรถยนต์อะไรพวกนี้นะ ก็จะได้รับผลดีนะครับมีรายได้จากสิ่งเหล่านี้นะครับเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับจะได้บ้านได้รถเพราะมีโอกาสที่ท่านจะหมดเงิน ไปกับเรื่องเหล่านี้จะหมดเงินไปกับการซื้ออสังหาริมทรัพย์ยานพาหนะต่างๆนี่นะครับสรุปแล้วดวงการเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีเขาเรียกว่า มีรายได้ นะเข้ามาไม่มากนัก นะครับแต่ก็มีทางบ้านคอยช่วยเหลือคอย support เนี่ยนะครับหรือบางคนบางท่านก็มีโอกาสที่จะมีรถมีบ้านเป็นของตัวเองหรือสามารถที่จะแปรเปลี่ยนอสังหาริมทรัพย์ต่างๆให้เป็นเงินเป็นทรัพย์สินได้ส่วนในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีมีนนั้นก็ต้องบอกเลยว่าด้วยความเป็น เกษตราธิบดีนะครับของดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวเสาร์เนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอตลอดทั้งเดือนนะครับตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้วเดือนนี้ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ให้ผลตอบแทนในทางที่ดีนะครับพอสมควรสำหรับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือโชคลาภที่จะเข้ามานี่นะครับ ส่วนด้านที่สองนะครับด้านที่สองที่จะพูดถึงในคลิปนี้เป็นดวงการงานของชาวราศีมีน ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับคือดาวพฤหัสจรไปทับภพวินาศในราศีกุมตรงนี้จะส่งผลให้การงานนะครับค่อนข้างที่จะมีปัญหาเข้ามา โครงการกิจกรรมต่างๆกิจการธุรกิจต่างๆนะครับอาจจะมีการหยุดชะลอหยุดชะงักชะลอการดำเนินงานไว้นะครับในช่วงนี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับในช่วงหลังวันที่หกพฤษภาคมเป็นต้นไปดาวเจ้าเรือนสัจชะได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีจะส่งผลให้ เพื่อนฝูงมิตรสหายพี่น้องให้ความช่วยเหลือแก่เจ้าชะตาในเรื่องต่างๆนะครับการติดต่อประสานงานการเข้าสังคมนะครับช่วงนี้จะมีความโดดเด่นมากสำหรับชาวราศีมีนเพราะฉะนั้นการทำอาชีพที่เกี่ยวข้องนะกับการประสานงาน การพูดการเจรจานะอะไรต่างๆพวกนี้จะทำให้ชาวราศีมีนประสบความสำเร็จ หรือคนที่ทำงานเหล่านี้อยู่แล้วนะครับก็จะมีความเจริญมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น และในช่วงนี้ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับท่านเข้าสังคมพบปะเพื่อนฝูงหา connection ใหม่ๆนะการที่ท่านในช่วงนี้มีโอกาสนะครับได้เข้าสังคมพบปะเพื่อนฝูงหรือหา connection ใหม่ๆนะครับซึ่งในช่วงนี้การ พบปะกันการรวมกลุ่มก็อาจจะยากหน่อย แต่การ ค้นหา connection นะครับการเข้าสังคมที่โดยใช้สื่อสังคมออนไลน์เข้ามาช่วยนะครับตามกลุ่มต่างๆที่เขาให้ความรู้นะครับที่เขาดำเนินการที่เขาทำในเรื่องที่ท่านสนใจในเรื่องที่ท่านชอบท่านเข้าไปก็จะได้พบได้เจอ นะครับคนที่ทำในเรื่องเดียวกันก็จะให้คำปรึกษาเมื่อเขาพบปัญหาต่างๆตรงนี้ก็จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้มีแนวทางในการประกอบอาชีพมีแนวทางในการทำธุรกิจยิ่งขึ้น หรือได้แนวทางในการแก้ไขปัญหาในโครงการในโปรเจกต์ต่างๆนะครับที่มันชะลอหรือเกิดปัญหา ก็จะสามารถแก้ไขไปได้ ซึ่งสรุปแล้ว การงานนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาแต่ก็สามารถที่จะแก้ไขไปได้ โดยการประสานงานการพูดคุยการเจรจาการเข้าสังคมของท่านนี่เองนะครับจะช่วยเหลือส่งเสริมให้การงานของท่านราบรื่นดีขึ้นคล่องตัวจนประสบความสำเร็จนะครับส่วนดวงในเรื่องของความรัก นะครับดวงความรักของชาวราศีมีนเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิคืออ่า ดาวตรงนี้เนี่ยครับไปอยู่ในภพ สหัชชะ จะทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับมีโอกาสได้พบได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ ได้พบได้เจอคนที่ใช่จากการเดินทางจากการติดต่อประสานงานหรือจากการแนะนำของพ่อแม่ญาติพี่น้อง และรวมทั้งการเข้าสังคมหรือการพบปะสังสรรค์ นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้สื่อสังคมออนไลน์หรือการอยู่ในกลุ่มต่างๆนี่นะครับก็จะทำให้ท่านได้พบได้เจอคนรักหรือคู่ครองนอกจากจะเป็นเรื่องของการงานแล้วนะครับก็อาจจะทำให้ท่านได้พบในเรื่องของคนรักในเรื่องของคู่ครองก็ได้ นะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้แต่งงานยังโสดอยู่ก็มีโอกาสได้พบได้เจอมีโอกาสได้แต่งงานนะครับกับเพื่อนนะสมัยเรียนสมัยเด็กหรือได้คนที่ท่านไปติดต่อประสานงานนี่แหละมาเป็นคู่ครองมาเป็นคนรัก หรือไปติดต่อเขาจนหลงรักหรือเขามาหลงรักท่านนะครับช่วงนี้ก็จะมีเพศตรงข้ามนะครับเข้ามาหาท่านนะครับเรื่อยๆเพราะนั้นตรงนี้มันก็อาจจะ เกิดความสนิทสนมจนกลายเป็นความรักจนกลายเป็นคู่ครองกันในที่สุด นะครับซึ่งก็ถือว่าความรักของชาวราศีมีนไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีชีวิตชีวานะครับในเรื่องของความรัก ซึ่งสรุปแล้ว นะครับก็จะประมาณนี้ ในคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์การทำนายดวงของชาวราศีมีนโดยภาพรวมโดยทั่วไปนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งย้ำว่าโดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ใช้สตินะครับในการรับชมสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านชาวราศีมีนทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสามารถผ่านพ้นช่วงวิกฤตโรคระบาดนี้ นะครับไปได้ด้วยดีเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ